รูปหล่อหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ยืนนะครับ ไม่ค่อยพบเจอเลยนะครับ นี่บางท่านก็ว่าออกวัดเขากล้วยนะครับ ปี 20 นะครับผม นี่แต่ส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้ฟันธงนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มาเป็นองค์แรกนะครับกำลังหาประวัติอยู่นะครับ ท่านใดมีก็แนะนำมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ องค์นี้ก็ความสูงประมาณนิ้วครึ่งนะครับผม ส่วนฐานก็ 1 เซนนะครับผม นี่แต่เป็นรูปหล่อที่ผมว่าแท้ทันหลวงพ่อสงฆ์แน่นอนนะครับ นี่แต่ไม่ค่อยพบเจอด้วยการที่ว่าสร้างน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาส่องกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อสงฆ์ก็เห็นถึงก็รู้เลยนะครับ ว่าเป็นใบหน้าของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ นี่ดูจีวรนะครับ จีวรคมชัดลึกนะครับ ผิวตึงแน่นนะครับ เป็นขนาดบูชาก็จะเป็นพิมพ์ถือไม้เท้านี่ก็จะมีปีสร้างปี 2520 นะครับ นี่องค์นี้จะเห็นคราบเบ้าชัดเจนนะครับขาวๆเนี่ยนะครับคราบขี้เบ้า แต่มันพระที่หล่อเทนี่มีที่เบ้าชัดเจนนะครับ นี่ส่วนด้านฐานนี่ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่ดูด้านข้างนะครับผม นี่ผิวนะครับ ผิวตึงแน่นนะครับ เนื้อโลหะมีความตึงแน่นนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ด้านหลังครับ นี่มีเส้น มีร่องเส้นผมให้ดูนะครับ นี่จีวรนะครับ คมชัดนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะใช่พระเก๊แน่นอนนะครับ ท่านใดมีประวัติทราบประวัติที่ชัดเจนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ น้อมรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ นี่ส่วนตัวผมก็เพิ่งได้เห็น เพิ่งได้มาองค์แรกเองนะครับ เพิ่งเห็นองค์แรก นี่ครับสวยงามดีนะครับ นี่ใบหน้านี้นะครับ ออกยาวๆนี่นะครับ นี่ใต้ฐานนะครับ มีรอยตะไบเก็บงานเรียบร้อยนะครับผม ท่านใดทราบประวัติก็คอมเมนต์เข้ากันมาได้นะครับ ร่วมศึกษาและสะสมกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ